Pearrykidtv สวัสดีค่ะทุกคนแล้วก็จะมารีวิว Powerpuff Girl กันนะคะ ก็คือ เรานะคะจะไม่ให้เห็นหน้าเรานะคะ เพราะว่า เราคิดว่าแบบนี้น่าจะดีกว่า เพราะว่าเห็นคนเขาแบบไม่ได้ถ่ายเวลาแกะกล่องสุ่มไม่ได้แบบเห็นหน้านะคะ ก็เลยทำแบบนี้กันเพราะว่าเคยเห็นอยู่ว่าเขาทำแบบนี้กันเยอะมากเลยนะคะ แบบไม่เห็นหน้าเราก็เลยลองทำดูบ้างนะคะ ก็เรารู้สึกว่าแบบนี้มันดีกว่านะคะ ก็เลยทำแบบนี้นะคะ ก็วันนี้ก็จะมาแกะกล่องสุ่มถุงสุ่มนะคะน้อง Powerpuff Girl นะคะ นี่นะคะสวยมากเลยนะ ก็คือเราทำเองจากมือ คือทำประมาณ2 วันกว่าจะเสร็จนะคะ นี่ค่ะ ก็จะมีอยู่3นิ้วนะคะ สวยมาก แล้วก็ข้างหลังค่ะก็มี12 ตัวนะคะ ก็สวยมากค่ะ ก็เรานะคะก็อยากได้2ตัวนี้มากๆเลยค่ะ แต่ตัวนี้ก็ไปเลยนะคะ ก็จะมาลองแกะดูก่อนนะคะ ว่าจะได้ตัวที่เราอยากได้ไหม หรือว่าจะได้ตัวน้องสีฟ้า จบ โอ้ยแกะมาแล้ว แกะเอียงมากเลยนะทุกคน อ๋อ มันมีการ์ดห่อมานะคะ อุ้ยตื่นเต้นมากอะแกะการ์ดก่อนดีกว่า นี่นะคะ ก็จะมีอยู่3กลุ่ม3สี มีสีฟ้าสีชมพูแล้วก็สีเขียวนะคะ เราอยากได้สีฟ้ากับสีชมพูมากๆ เอ้ยไม่ใช่ อยากได้สีเขียวกับสีชมพูมากๆ แต่สีฟ้าตัดออกนะคะ ขอตัดออกสีฟ้านี่นะ มาแกะกันค่ะ มาดูนะคะว่าจะดี เป็นน้องอะไร ตื่นเต้นมาก อุ้ยทุกคนเราได้เป็นน้องสีฟ้า แต่เราไม่อยากได้เป็นน้องสีฟ้านะคะ เนี่ยทุกคนโอ้ยน้อยใจเลยได้น้องสีฟ้า แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ มาลุ้นตัวกันค่ะ นี่นะคะ ห่อซองน่ารักมากเลยนะคะ นี่ค่ะน่ารักมาก เป็นสกุชชี่เลยสโลมากเลยนะคะ แล้วก็จะมาดูกันค่ะ อันนี้ก็อ่านว่า ตัวที่ได้นะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นอะไรว่าคืออะไร อันนี้ก็คือสวยกับไม่สวย แล้วก็ฮ่าฮ่านะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นรูปของน้องคนนี้นะคะ มาดูว่าเราจะได้อะไร มาเลยค่ะ ห่อคือแบบว่าอยากเก็บไว้เลยอะคือห่อน่ารักมากอะ สำหรับเราเนาะ อุ้ย อุ้ยน่ารักมากเลยอะ เราใส่เป็นถุงพลาสติกนะคะ อันนี้เราใส่เป็นถุงนะทุกคน รู้สึกว่าสูงจะทันโลกว่าใยนะคะ สนุกมากอะทุกคนฟังเสียงนะ ได้เป็นน้องคนนี้ นี่ได้เป็นน้องคนนี้นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ น้องแพรก็ขอลาไปก่อนนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้น้องแพรด้วยนะคะบ๊ายบายเดี๋ยววันหลังน้องแพรมาทำใหม่นะคะบ๊ายบาย
กดติดตามให้น้องแพรด้วยนะคะบ๊ายบาย